สวัสดีครับ ผมเป้นะครับ รถตู้เกรด A พรีเมียม เดี๋ยววันนี้จะพามาดูตัวรถตู้นะครับ เป็นเบาะผ้า สี่ แถวนะครับ ปี สิบเจ็ด นะครับ ราคา เจ็ดแสนห้าหมื่นเก้าพัน นะครับ สภาพสวยสภาพเนี้ยบโครงสร้างหลักโครงสร้างเดิมไม่มีเสียหายนะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้เลยนะครับ แล้วไปดูคลิปนี้กันเลยไปไป สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ มาเดี๋ยวผมพามาดูนะครับ วันนี้พาดูรถตู้นะครับ รถตู้นะครับ เอาไปใช้งานวิ่งงานหรือจะเอาไปจดป้ายเหลืองอะไรก็ได้หมดเลยนะครับ แล้วแต่พื้นที่เนาะ แล้วก็หรือจะมีญาติเยอะนะครับหรือจะเป็นสายแคมปิ้งนะครับ มีงบถึงอยากเอาไปใช้สักคันนะ ญาติ สิบ คน สิบห้า คน ผมบอกเลยรถตู้นะ ดีกว่ารถครอบครัวอีกนะ ผมบอกเลยนะครับ ไปได้เยอะกว่ารถครอบครัวด้วยนะครับ และราคาพอเลย แล้วเผลอๆถูกกว่าด้วยนะครับ รถครอบครัวนะครับ ป้ายแดงเป็นล้านเลยล้านห้าล้านหก แต่ตอนนี้นะครับ รถตู้คันนี้เหลือแค่ เจ็ดแสนห้าหมื่นเก้าพัน นะครับ จะวิ่งงานก็ได้หาตังก็ได้นะครับ งานบุญงานบวชต่างๆ ได้หมดนะครับ เอาไปรับจุงรับจ้างได้หมดเลย ตามจังต่างจังหวัดเนาะ หรือสายแคมปิ้งนะครับ เอาไปทำเป็นรถตู้แคมปิ้งอะไรก็ได้เช่นกันนะครับ คันนี้ผมบอกเลยว่าตอบโจทย์มากนะครับ สีบรอนซ์เงิน เดิมๆ โครงสร้างเดิมนะครับ ย้ำว่าเดิมแท้ทั้งคันเลยนะครับ ตัวนี้เป็น commuter นะครับ เครื่อง สามพัน นะครับ ย้ำว่าเครื่อง สามพัน นะ ของค่าย Toyota นะครับ ทะเบียน สองเก้าเจ็ด นะครับ ป้ายฟ้าไม่ใช่ป้ายเหลือง ไม่ใช่รถสาธารณะนะครับ รถคันนี้เป็นรถที่วิ่งส่วนบุคคลนะครับ รถหน่วยงานปลดระวางนะครับ ประวัติศูนย์เช็คได้นะครับ คันนี้ที่สำคัญคือไมล์แค่ เก้าหมื่น โลนะครับ ไมล์น้อยมาก ไมล์ เก้าหมื่น โลหายากนะครับ ผมบอกเลย ไมล์ เก้าหมื่น โลแปดแล้วก็ แปดหมื่น นะครับ มีประมาณ เจ็ดแปด คันนะ ใครอยากได้นะครับ ทักหาโทรหาได้เลยนะครับ มีปี สิบเจ็ด ปี สิบแปด นะครับ สองรุ่นนี้ราคาประมาณนี้ เจ็ดแสน กว่าบาทนะครับ เจ็ดแสน แปดแสน นะครับ แปดแสนหนึ่ง แปดแสนสอง มีครบหมดเลยนะครับ ให้ดูนะครับ คันนี้นะ ไฟหน้าเดิมๆนะครับ ไฟหน้าเดิม multi reflector นะครับ กระจังหน้าก็โครเมียม สอง ชั้นแบบนี้นะครับไฟตัดหมอกสปอตไลท์มีให้ครบนะครับ สีบรอนซ์เงินสภาพสวยสภาพเอี่ยมเลยนะครับ กระจกนะของแท้ของเดิมนะครับ โตโยต้านะครับ กระจกเดิมแท้นะครับ ออกจากห้างป้ายแดงคือกระจกนี้ และอันนี้ก็คือของแท้นะครับ ที่ปัดน้ำฝนนะครับ นี่ไม่มีเสื่อมสภาพใช้ได้ปกติกระจกนะครับ ได้มาก็เป็นสีดำด้านดำด้านแบบนี้นะครับ และก็เป็นไฟฟ้าด้วยนะที่สำคัญ ภาษีพรบไม่ต้องกังวลนะครับไร้กังวลเลย ผมต่อให้เรียบร้อยนะครับ ต่อให้เรียบร้อยนะครับ รถตู้นะครับ เอาไปใช้งานนะครับ ใครเอาไปเนี่ยผมบอกเลยรายได้เดือนหนึ่งอ่ะสี่ห้าหมื่นนะครับ ถ้าขยันขยันหน่อยนะ เอาไปใช้เงิน เอาไปใช้งานหาเงินเนาะ แล้วก็คิ้วกันศาสตร์เป็น Kevlar แบบนี้ก็มีใส่มาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ใส่มาให้เรียบร้อยนะครับ เรียกว่าครบเครื่องเลยนะครับ แม็กและยางนะครับ ให้มาเนาะ แม็กและยางนะครับ ให้มาแล้วนะครับ แม็กล้อกระทะนะ อ่าแล้วก็มี กรอบเรียกว่าเป็นกรอบ พลาสติกนะครับกรอบล้อนะครับพลาสติกครอบไว้ด้วยอ่า ยางนะครับสภาพก็คือใช้ได้เลยนะครับ รถนะครับมีการวิ่งอยู่ใกล้ๆนะวิ่งวอร์มทุกสามวันนะครับวิ่งวอร์มเครื่องนะอ่า ยางใหม่สภาพดีนะครับปีกนกปีกนกสวยเดิมเลยนะครับ ผมให้ดูปีกนกนะครับ ปีกบนปีกล่างโช้คต่างๆครับให้ดูเลยนะครับเดิมนะครับ ไม่รั่วไม่แตกไม่อ้าใดๆทั้งสิ้นนะครับไม่มีรอยแกะไม่มีรอยไขนะครับรถไม่เคยโดนชนนะครับแล้วผมเปิดประตูให้ดูนะครับให้ดูภายในนะว่าเอี่ยมๆแบบนี้นะครับ ซื้อไปนะครับเดี๋ยวผมแนะนำร้านได้นะมีงบประมาณ ห้าหมื่น หกหมื่น นะเอาไปแต่งเป็น วี ไอ พี ได้เลยนะครับสภาพบอกเลยว่าสวยกว่านี้สวยกว่านี้เยอะนะครับ เอาแนะนำร้านแต่งได้นะใครได้ วี ไอ พี เอาไปแต่งได้นะครับออกไปแล้วเอาไปแต่งได้นะครับแต่ผมบอกเลยว่ารถตู้ก็ต้องมีงบดาวหน่อยเนาะแสนสองแสนว่าไปนะครับ ควรจะมีนะครับควรจะมีนะ แล้วก็สภาพเนี่ยให้ดูได้เลยภายในภายนอกนะครับเบาะค่อนข้างใหม่มากนะใหม่มากเลยไม่เจ็บไม่ช้ำเบาะตึงๆนะครับเบาะด้านหลังพับได้แบบนี้นะครับแถวหนึ่งแถวสองแถวสามแถวสี่นะครับแล้วตรงนี้ก็จะเป็นเครื่องมืออะไรอยู่ตรงนี้นะครับตรงนี้สามารถจะเปิดพับเก็บได้นะครับเพราะว่ามันจะมีเครื่องเนาะอ่า แล้วก็ตรงนี้จะเป็นสปอตเป็นอาร์คโครงสร้างรถนะครับนี่โครงสร้างรถต้องดูตรงนี้นะครับว่าเดิมไหมนะครับนี่เดิมหรือเปล่าไม่มีโดนนะครับลูกค้าบางเคสบอกว่าไปซื้อที่อื่นนะครับแล้วนะครับผมไม่เอ่ยชื่อแล้วกันเนาะ เอาไปใช้นะครับประมาณ ไม่ถึงปีนะครับสองเดือนสามเดือนนะครับออกไปนะครับเครื่องมีปัญหานู่นปัญหานี่นะครับรถ ขับกินซ้ายกินขวาบ้างนะครับอ่าก็ปัญหาหลายๆอย่างนะครับก็ทำให้มาจบที่เราเนาะลูกค้าก็มาซื้อสดกับผมนะครับ แล้วก็ของแถมก็ให้ไปนะครับอ่า ลูกค้าก็ถูกใจมากนะครับผมก็มีทำคลิปไปอยู่นะว่าปล่อยลงปล่อยรถอะไรเงี้ยมีนะครับ ลองปิดหน่อยปิดได้ไหมไม่ได้เพราะว่ายังไม่ได้ปลดอ่ะให้ดูนะครับลองปิดไปนะครับ ประตูสไลด์เลื่อนปิดปกตินะ อ่ะปิดได้ปกตินะครับอ่า หน้าเดิมท้ายเดิมนะครับหลังคานะครับสังเกตข้อสังเกตนะครับการดูนะครับนี่สปอตเป็นอาร์คเดิมๆต้องเป็นแบบนี้นะครับเดิมๆต้องเป็นแบบนี้นะ เสียงใสๆสีเดิมๆนะครับ ฝาท้ายเปิดมานะครับข้างหลังนี่บอกเลยว่าพับแบบนี้ได้นะครับกว้างน่าใช้นะครับกว้างมากนะ กว้างนะครับแล้วบอกเลยว่าเป็นรถที่เอาไว้ใช้หาเงินหาทองเข้าบ้านนะครับใครไม่มีอาชีพหรือว่ากำลังมีกำลังหางานหรือมีแผนจะปลดจะออกจากงานแล้วไปหาอยู่บ้านอะไรเงี้ยนี่ครับผมบอกเลยว่าคันนี้ตอบโจทย์มากจะวิ่งในเมืองกรุงเทพก็ได้ภูกรุงภูเก็ตพัทยาได้หมดเลยนะครับหรือวิ่งเหมาทัวร์จงทัวร์จีนแบบเนี้ยได้หมดเลยนะครับ เอาไปใช้นะครับเนี่ยผมแนะนำแนวอาชีพเนาะว่าเอาไปใช้ได้อะไรได้บ้างเนาะสปอตเป็นอาร์คเดิมๆนะครับหรือบางคนนะครับญาติเยอะๆนะครับก็เอาไปวิ่งงานที่บ้านตัวเองแล้วเอาใช้นะครับนี่ก็มีหลายอย่างเลยนะครับลูก ช่องทางมันเยอะนะครับรถตู้นะเอาไปใช้งานนะครับ บางคนลูกค้าผมบางคนเอาไปรายได้เดือนเป็นแสนนะครับมีวิ่งรถตู้เนี่ย เขาวิ่งงานทัวร์บ้างวิ่งรับส่งพนักงานโรงงานบ้างพวกนี้ครับ พวกเจ้าของกิจการต่างๆครับเนี่ยเขาก็เอาไปใช้นะครับ ได้ตังค์ได้เงินได้ทองนะครับ อยู่กินสบาย อ่า รถตู้สภาพเดิมนะครับ เดิมๆเลยนะครับ ขอดูช่วงล่างหน่อยนะรถตู้นะครับ อ่า สปริงโช้คต่างๆ นงแหนบเดิมนะครับ แหนบเดิมยางอะไหล่อยู่ครบนะครับ ท่อช่วงล่างต่างๆ สวยเดิมสมบูรณ์เลยนะครับ ก็สวยใช้ได้นะ แบบนี้ ก็บอกเลยว่าสวยใช้ได้นะครับ เหลี่ยมสันคมต่างๆครับ ชัดเจนนะครับ ไม่บุบไม่งอไม่มีโดนชนนะครับ สภาพสวยจริงๆนะครับ สวยเลย กระจกนะครับ เป็นเดิมแท้ทั้งคันโตโยต้านะครับ โตโยต้า นี่ก็โตโยต้าเห็นไหมครับ กระจกเดิมแท้ ฟิล์มยังไม่ได้ติดนะ ฟิล์มแถมให้นะ อยากเอาบอกได้ เดี๋ยวแถมฟิล์มให้นะครับ ข้างในนะครับนี่จะเป็นแบบอ่า เมทัลลิกเนาะสีดำด้านนะครับ กระจกไฟฟ้ามีให้ครบเลยนะครับ แล้วก็สามารถจะสตาร์ทรถได้นะครับ ผมให้ดูก่อนนะว่าเลขไมล์แค่เก้าหมื่นโล ไมล์เก้าหมื่นนะครับ แล้วก็บิดสตาร์ทนะ บิดสตาร์ทได้เลยนะครับ อ่าเบาะคู่หน้าเป็น bucket seat แบบนี้นะครับ เป็นเบาะผ้านะ เกียร์ manual ห้า speed นะครับ พร้อมกับนะครับ เครื่องเล่นวิทยุ เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม มีให้ครบเลยนะครับ รถสภาพสวยสภาพเดิมนะครับ อ่ากดเล่นได้ปกติทุกอย่างนะครับห้า speed แอร์ต่างๆ มีให้ครบนะครับ แอร์ปรับได้สี่ระดับความเย็นนะครับ แอร์ข้างหลังก็มีให้นะครับ เบรกมือเป็นแบบนี้นะแบบดึงอยู่นะครับ นี่ อ่า คลาสสิกคลาสสิกนะครับ แล้วก็ไปดูที่ฝาเครื่องกันหน่อยนะครับ ไปดูฝาเครื่องเป็นยังไง ไปไปดู ดูฝาเครื่องแล้วก็ดูห้องเครื่องนะครับ แล้วก็จบว่ารถจะซื้อได้หรือเปล่านะครับ อ้าว มาต่อกันครับ มาต่อเลย ฝากระโปรงเดิมนะครับ ฝากระโปรงเดิม หัวนงหัวน็อตเดิมนะครับ เดิมๆนะครับ คันนี้รอยมาร์ค คิว ซี เดิมโรงงานอยู่ครบนะครับ หน้าไม่มีโดนนะครับ แบบนี้หน้าไม่มีโดนชนนะครับ มอกโรงงานของ Toyota Auto Works อยู่ครบเลยนะครับ เห็นไหมอ่า อยู่ครบนะครับ น้ำมัน น้ำละไอ้นะเรียกว่าน้ำเช็ดกระจกนะครับ นี่ฉีดกระจกก็อยู่ครบเป็นสีฟ้าด้วยนะครับ เรียกว่าฉีดด้วยล้างด้วยนะครับ หัวน็อตหัวน็อตเดิมนะครับ รถสภาพเดิมเลยนะครับ ไม่มีย้อมนะครับ รถสภาพเดิมๆนะครับ แบบนี้แหละครับ บอกเลยว่าซื้อได้นะครับ รถตู้เกรด A นะครับ ต้องแบบนี้เท่านั้นนะครับ แต่มาดูในส่วนของห้องเครื่องกันนะครับ ห้องเครื่องนะครับ ห้องเครื่องเดิมๆนะ อ่า ห้องเครื่องเดิมรอยมาร์ค คิว ซี เดิมโรงงานอยู่ครบนะครับ สวยสมบูรณ์นะครับ ตัวเครื่องนี้ก็เป็นเครื่อง สามพัน นะครับ แรงดีแน่นอนครับ จะขึ้นเขาขึ้นห้วยขึ้นดอยนะครับ ได้หมดเลยนะครับ คุณหญิงคุณชายนะครับ ที่กำลังหาเนาะ จะไปหายงหาญาติหรือจะชอบแบบสายรถใหญ่ๆกว้างๆ ผมบอกเลยคันนี้ เอาไปแต่งอีกวัน ห้าหมื่นหกหมื่น นะ บอกเลยได้รถแบบสไตล์ วี ไอ พี นะครับ ชุดแต่งรอบคันเลยนะครับ ภายใน แบตเตอรี่เต็มๆนะครับ แบตเตอรี่ก็อยู่ครบนะครับ ไฟเดิมสมบูรณ์นะครับ ไฟเดิมปกติ น้ำมัน power นะครับ ก็เรียกว่าสวยเลยนะครับ ใช้ได้ปกติอยู่ตามระดับเลยนะ แผ่นเพจตึงเปี้ยนะครับ แผ่นเพจเดิมนะครับ แผ่นเพจนะครับ ตรงกับในเล่มนะครับ รถบอกว่าปี สิบเจ็ด นะครับ ปีผลิตนะ อ่า บอกเดือนสิงหานี่ครับ แผ่นเพจต้องมีนะครับ รถไม่มีแผ่นเพจก็อย่าซื้อนะ ผมบอกเลยนะครับ อาจจะเคยโดนชนมาแล้ว หรือก็อาจจะนะครับ เอาไปทำสีแล้วก็ไม่ได้ใส่อย่างนี้ก็มีปัญหามีได้นะครับ ก็จะซื้อรถนะครับ ถ้าไม่มีความรู้นะ ผมบอกเลยมีโอกาสโดนหลอกได้นะครับ เชื้อเพลิงดีเซลนะครับ บอกอยู่แล้วห้ามเติมผิดเด็ดขาดนะครับ อ่า ฝาถังน้ำมันอยู่ทางซ้ายนะ บอกแล้วครับว่าคันนี้ก็สวยสมบูรณ์ซื้อได้นะครับ ใครสนใจนะครับ รถตู้คันนี้นะครับ ทักหาเป้โทรหาเป้ ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด แปด เก้า สี่ แปด สี่ แปด นะครับ รถตู้คันนี้นะครับ ยังไม่มีเจ้าของนะครับ ไมล์เก้าหมื่นโลเท่านั้นเองนะครับ ไมล์น้อยๆ สภาพดีๆ รถเดิมๆนะครับ มีให้เลือกมากกว่า เจ็ดสิบ คันนะครับ รถตู้นะ ใครสนใจรถตู้คันนี้ ทักหาเป้ได้เลย วันนี้เป้ขอตัวลาไปก่อนกับโปรดีๆนะครับ ดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้นที่ สามจุดเจ็ดเก้า เท่านั้นนะครับ สามจุดเจ็ดเก้า และโปรขับฟรี เก้าสิบ วันสำหรับรถไมล์น้อยๆ ปี สิบแปด ขึ้นไป สนใจทักไลน์ ไอ ดี โทรหาเป้ วันนี้เป้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ